สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure Cruise ครับ Mister K วันนี้ครับก็มีข่าวสารของกาชาใหม่ อีเวนต์ใหม่มาเนาะแล้วก็วันนี้ครับเป็นวันที่หนึ่งเมษายนหนึ่งเมษายนนะครับตรงกับวันเกิดของอุซปนะครับวันนี้วันเกิดอุซปนะครับ ตอนบ่ายสามโมงก็จะมีแจกเพชรนะครับแล้วก็บ่ายสามโมงนั้นก็จะมีกาชาอุซปมานะครับ เป็นกาชาพิเศษเฉพาะอุซปเท่านั้นนะและก็จะมีกาชาฟรีมาด้วยนะครับ กาชาฟรีอุซปมานะครับ ซึ่งกาชาอุซปนั้นก็จะออกเฉพาะแค่อุซปเนาะถามว่าอุซปร่างไหนที่ดีที่สุดของกาชานี้ คือปัจจุบันเนี่ยอุซปทั้งหมดนะครับทุกร่างเนี่ย หกดาวเดี่ยวเนี่ยมันเก่าครับมันไม่เก่งแล้ว ถ้าหกดาวใหม่ของอุซปนั้นก็จะเป็นหกดาวคู่กับนามิจังซึ่งหกดาวคู่นั้น คาดว่ากาชาเนี่ยไม่มีหรอก เพราะมันเป็นตัวคู่เนาะเขาไม่นับนะครับ ตัวเดี่ยวอุซปเนี่ยหกดาวล่าสุดก็คือตัวนี้ครับเป็นหกดาวบวกเขียวเนาะ ซึ่งค่อนข้างจะเก่ามากๆนะครับ number พันห้าเนี่ยโคตรเก่านะครับ มันเลยไม่เก่ง อุซปที่ดีที่สุดนะครับของกาชาก็คือตัวนี้ครับ อุซปวาโนะ อันเนี้ยโคตรดีมากๆได้ใช้งานบ่อยมากๆครับ ถ้าหากเปิดกาชาฟรีได้มาถือว่าค่อนข้างจะคุ้มค่ามากๆนะครับ ส่วนหกดาวของเขาเนี่ย ไม่เก่งครับไม่เก่งได้ใช้งานน้อยมากๆและโคตรเก่ามากๆนะครับ บ่ายสามโมงกาชาอุซปมานะครับ แล้วก็กาชาใหม่ครับพรุ่งนี้ครับก็คือกาชาของอุลุนะครับอุลุเนี่ย ผมก็เพิ่งแปล skill ไปเมื่อวานเนาะคลิปเมื่อวานนะครับก็เป็นตัวละคร พี วี พี ของทีมสีม่วงเนาะที่ดีมากๆนะครับก็ ถ้าหากมาแล้วทีมม่วงเนี่ยของในโหมด พี วี พี เนี่ยคาดว่าน่าจะเก่งขึ้นมากๆนะครับก็จะมีอูรูทมีโบรกี้ดอลลี่มานะครับ ก็จะมาในวันที่สองเมษายนนะครับสิบโมงเช้าถึงวันที่หนึ่งไอ้สองเดือนหน้านะครับอยู่กันหนึ่งเดือนนะครับ สองเมษาถึงสองเดือนหน้านะครับอยู่กันโคตรยาวนะครับไม่ต้องรีบร้อนเปิดกันนะครับ ต่อกาชาที่เป็นกาชาของ พี วี พี เนาะ ก็อาอูรุแล้วก็ อาดอลลี่บล็อกกี้นั้นคือตัวละครพิเศษของกาชา พี วี พี นะครับไม่สามารถออกจากกาชาทั่วไปได้หรือจากตั๋วฟรีนั้นไม่มีออกนะครับ ก็ถ้าหากเปิดได้มาก็จะมาแบบเอ่อเวลเต็ม max นะครับ skill ไม่ตายเต็ม max แล้วก็ skill ของโหมด PVP เต็ม max แฮะ เออ ถ้าได้มาคุ้มแฮะ skill ครบเต็ม max นะครับ ก็เป็นทีมของสีม่วงเนาะ ถ้าหากคุณต้องการจะจัดทีมสีม่วงเก่งๆเนี่ย เปิดหาซะ ถ้าหาก เน้นทีมสีเหลืองสีฟ้าอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องเปิดกันนะครับ มันคือทีมสีม่วงนะ skill ก็ดีนะครับ เมื่อวานแปลไปแล้ว ก็เปิดครั้งแรก สามสิบ เพชร เปิดครั้งที่สอง อา สอง หก เจ็ด แปด นะครับ ก็ตัวละครใบที่ สิบเอ็ด นะครับ ก็จะมาแบบมี skill PVP เวล สาม นะครับ แล้วเปิดครั้งที่ สามสิบ สิบเจ็ด นะครับ ตัวละครที่ได้มาในใบที่ สิบเอ็ด นะครับ ก็จะมี skill ของ PVP ที่เวล ห้า นะครับ แล้วก็เปิดครบ ยี่สิบห้า ครั้งนะครับ ได้อูรูหนึ่งตัวนะครับ คือกาชาเนี่ยเป็นกาชาของ PVP เนาะ ถ้าหากคุณจะเปิดกาชานี้นั้นก็คือต้องเปิดหาตัวละครของ PVP นะครับ อาจจะเป็น สาม ตัวใหม่ อาจจะเป็นตัวเก่า อย่างเช่นพวกชิริว พวกกาบัน อะไรอย่างนี้เนาะ ที่เป็นตัวละคร ห้า ดาว PVP เก่าๆเนี่ยก็จะมีครบทั้งหมดนะครับ ส่วน หก ดาวของกาชานี้ก็จะมีอูรูทใหม่คิซารุเขียวนะครับ ฮะ มี สองตัวอาคุมะนะครับ ไม่มีเอเนลแฮะ กาชานี้ไม่มีเอเนลเหลืองนะครับ ก็จะมีแต่อูรูทแล้วก็คุมะ แล้วก็คิสารุนะครับ ที่เป็นตัวละครพิเศษของกาชา PVP นะ ส่วน หก ดาวธรรมดาหกดาวธรรมดาก็จะมีโอเด้งครับสีเหลืองนะครับไพโลน่าอ่าเลจูโมเลียนะครับ หนวดดำสองพลังนะครับ เอส หมัดม้าป่าฟูจิโทระนะครับ ส่วนมากหกดาวจะเป็นสีม่วงเนาะ ก็เป็นกาชาของ PVP นะครับ เปิดเพื่อหาตัวละครของ PVP เน้นย้ำนะครับว่าไม่มีเอเนลเหลืองนะครับ มีแต่คิสรุแล้วก็คูมะ แล้วก็อาอูรูนะครับสามตัวนะ ตัวตัวละครพิเศษของกาชา PVP นะครับ เปิดหาตัวละคร PVP นะ ไม่ควรแนะนำแหละ ผู้เล่นใหม่อ่าผู้เล่นใหม่ไม่แนะนำนะครับ กาชาเนี้ยไม่แนะนำนะ เพราะ rate มันธรรมดานะ ถ้าหากจะเปิดเหรอ เปิดสักครั้งหนึ่งก็ได้นะ สักครั้งหนึ่งครับ เพราะตัวละครของโหมด PVP เนี่ยมันออกง่ายนะครับ ออกง่ายอยู่นะ เปิดสักครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ ถ้าหากอยากได้นะ แล้วก็พรุ่งนี้ครับก็จะมีบอส arena มาใหม่นะครับ ก็คือเป็นบอสของโฮคิน ซึ่งความยากอยู่ที่ แปด ดาวกับ สิบสอง ดาว ซึ่งยากแน่นอน ผู้เล่นใหม่ผ่านอาจจะไม่ได้นะครับ เพราะมันยากนะ บอส arena ครับมานะครับ ก็มาพรุ่งนี้ สิบโมงเช้าถึงวันที่ เจ็ดเดือนหน้าโอ้โหอยู่กันโคตรยาวครับพรุ่งนี้ถึงวันที่เจ็ดเดือนหน้านะครับสิบโมงเช้านะ อยู่กันยาวมากครับเพราะฉะนั้นครับไม่ต้องรีบร้อนครับ ค่อยๆตีไปตอนนี้อาจจะยังไม่ไหวเดือนหน้าอาจจะไหวเนาะเพราะมันอยู่ยาวๆนะครับ ก็เป็นโฮคินใหม่เนาะ skill ล่ะ skill ของโฮคินนะครับก็คือสามารถล้าง buff ปิดกั้นลูกแก้วได้สอง turn โอ้ ดีแฮะ ดีมากนะครับเพราะตัวละครในปัจจุบันเนี่ยที่สามารถล้างปิดแก้วได้เนี่ย มีน้อย น้อยมากนะครับไม่ถึงสิบตัวนะครับมีน้อยมากโฮคินล้างได้สอง turn แจ่มนะครับแล้วก็จะมีการ เอ่อ buff มือแดงด้วยศัตรูจะโดน buff มือแดงไปสอง สาม turn สิ buff มือแดงสาม turn นะครับ หนึ่งจุดห้า เท่า ว้าว buff มือแดงได้ล้างเอ่อปิดแก้วได้ด้วยแจ่มนะครับแล้วก็จะมี damage ตอนจบ turn นะครับอยู่ที่อ่าสองร้อยห้าสิบเท่าเนาะ ซึ่ง turn นั้นขึ้นอยู่กับศัตรูนะครับสมมุติศัตรูมีหกตัวก็จะ buff damage จบ turn ไปหก turn เนาะ ก็ถือค่อนข้างจะดีนะครับรู้สึกว่าจะเป็นตัวละครที่เอาไว้ฟาร์มของเนี่ย น่าจะดีนะ <laughs> ฟาร์มของก็ได้เอาไปลงด่านก็น่าจะดีนะครับ โฮคินใหม่เนาะอีเวนต์มาพรุ่งนี้นะ ข่าวสารสั้นๆก็มีประมาณนี้เนาะก็พรุ่งนี้กาชาใหม่อีเวนต์ใหม่มานะครับส่วนวันนี้บ่ายสามโมงก็จะมีกาชาอุซปมานะครับกดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับถึงไหมสวัสดีครับ